แม่ออนทำไร
โอ้ยคุณพูดก็ได้เนาะ
โอ้โห หอบใหญ่เลย
ฉันปลูกต้นไม้ค่ะคุณครู
ปลูกต้นไม้
ต้นประดู่
เอาต้นประดู่
แล้วก็ฟักข้าว ต้นฟักข้าวลงหลุมเดียวกันค่ะ
อันนั้นรู้สึกจะเป็น ถั่วแปบ
ถั่วแปบ
ไม้เถา
ฟักข้าวถั่วแปบ
กับไม้ยืนต้น
ค่ะ
หลุมเดียวกันเลย
ค่ะ
โอ้หาดินดีๆมาใส่หน่อยนะ
ค่ะ
จะปลูกเยอะไหมวันนี้
เยอะค่ะ ฉันจะปลูกให้เต็มหมดเลยค่ะ
เต็มหมดเลยค่ะ
<laughs>
<laughs> ฝนเป็นใจนะวันนี้เนาะ
ฝนเป็นใจ ฝนตกฉันพอใจหลายฉันจะปลูกให้เต็มหมดเลย
โอ้ฉันพอใจหลาย เดี๋ยวเอาดินดีๆมาใส่ วันนี้แม่ออนปลูก สองสหาย ไม้ยืนต้นกับไม้เถา
ค่ะ
ไม้เถาก็มีถั่วแปบมีฟักข้าวมีบวบค่ะบวบหอมบวบยาว ปลูกพันรั้วไว้แล้วกัน เหนื่อยไหมแม่ออน
เหนื่อยก็ทนค่ะ ฉันอยากเห็นความงามของมันให้มันเต็มศาสตร์พระราชาเลย
<laughs> โอ้อยากให้เต็มศาสตร์พระราชาเลย <laughs> เยี่ยมค่ะ